ครับสวัสดีครับทุกท่านช่อง salmon-zaa Channel ขอนำทุกท่านมาที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราขอเริ่มต้น ด้วยวิวภูเขาที่เป็นเปรียบเสมือนม่านนะฮะเป็นชื่อที่มาของอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ภูเขาเปรียบเสมือนม่านนะฮะสวยงามมาก ทอดยาวไป เป็นวิวที่น่ามาถ่ายรูปอย่างมากเลยนะครับ วิวทิวทัศน์ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นจุดของที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับวิวนี้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ครับสำหรับจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดป้ายของอุทยานนะครับซึ่ง ด้านหลังเป็นวิวภูเขาที่เปรียบเสมือนเป็นม่านนะครับซึ่งการมาถ่ายรูปตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะฮะเพราะว่าจะได้วิวกลับไปที่สวยงามนะครับติดกับป้าย ที่ทำการอุทยาน ด้านหลังเป็นภูเขานะฮะสวยงามมากด้านหลังป้าย วันนี้เรามาก็โชคดีนะครับที่ฝนไม่ตกแล้วก็แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปกันต่อที่จุดน้ำตกพลาญทองนะครับซึ่งห่างจากอุทยานแห่งชาติประมาณกิโลกว่าๆนะครับ จุดต่อไปเดี๋ยวเราไปน้ำตกพลาญทองนะฮะห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ประมาณ 1.5 กิโล จากที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่านขับรถมาอีกประมาณกิโลกว่าๆนะครับก็จะถึงน้ำตกพลาญทองนะครับน้ำตกพลาญทองเนี่ย จะอยู่ติดกับลานจอดรถเลยนะครับ ไม่ต้องเดินไกลมาก ซึ่งเราก็ต้องเดินลงไป นะฮะเนื่องจากลานจอดรถเนี่ยอยู่สูงกว่าน้ำตกนะฮะเราก็ต้องเดินลงไปเล่นน้ำลงบันไดไปนะครับ น้ำตกพลาญทองก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมี ลำธารด้านล่างสำหรับเล่นน้ำได้นะครับน้ำไม่เชี่ยวมาก ชมความสวยงามของน้ำตกนะครับ นี่ก็คือด้านหน้าของน้ำตกนะครับ เราก็ถ่ายให้ดูหลายมุม และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเป็นจุด ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่สามารถหาวิวในการถ่ายรูปได้สวยงามนะครับ ซึ่ง หลังโฮมสเตย์จะเป็นวิวภูเขาภูผาม่าน ซึ่งสวยงามมากนะครับ แต่ช่วงที่เรามาเนี่ย ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนกำลังตกนะครับ แล้วก็จะมี ร้านกาแฟไว้ให้บริการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม บรรยากาศโฮมสเตย์กันนะครับ ในบรรยากาศฝนตก ซึ่งเราก็ไม่สามารถเลี่ยงได้นะครับ เพราะว่าเวลา ที่เรามานี้ฝนกำลังตกพอดี โฮมสเตย์จะเป็นบรรยากาศท่ามกลางทุ่งนานะครับ ที่เขียวขจีซึ่งสวยงามมากนะครับ ดูรอบๆเป็นทุ่งนา เราจะพาทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงห้องพักโฮมสเตย์นะครับ เสียดายนะฮะวันที่มานี่ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ โฮมสเตย์ก็มีศาลาให้ มีศาลาที่กางเต็นท์ด้วยนะฮะ นี่โฮมสเตย์จะเป็นหลังๆนะครับเราหยุดยืน ถ่าย วิดีโอได้แค่เขตตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะพาไปชมบรรยากาศของร้านกาแฟนะครับซึ่งมีระเบียงชั้นบนไว้ให้ถ่ายรูปเก็บภาพวิวสวยๆบริเวณภูผาม่านนะครับ มีทางขึ้นไปตรงระเบียงชั้น2นะครับเนี่ยเพื่อเก็บ ภาพบรรยากาศถ่ายภาพวิวสวยๆ จุดตรงนี้ยืนถ่ายภาพจะสวยงามมากนะครับ จะเห็นวิวภูเขา อยู่ด้านหลัง มาถึงอีกมุมหนึ่งนะครับ จะเป็นบริเวณทางเข้าคอกม้านะครับ ก็บรรยากาศ ข้างๆทางก็จะเป็นทุ่งนา เขียวขจีเช่นเคยนะครับ ก็จะมีซุ้มให้ รองรับนักท่องเที่ยวสำหรับ นั่งพักรับประทานอาหารนะครับ ส่วนสะพานข้ามนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นทางเข้าโฮมสเตย์อีกมุมหนึ่ง จะมีสะพานข้ามไปนะครับ ข้างทางก็จะเป็น ทุ่งนา เขียวขจีเหมือนเดิม โฮมสเตย์จะมีอยู่2ชั้นนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเข้าไปนะฮะห้องน้ำจะมีอยู่ในตัวแค่ชั้นล่างนะครับ แล้วเราก็หยุดถ่ายภาพได้เพียงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ทุกท่านนำ บรรยากาศของภูผาม่านโฮมสเตย์ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับจุดต่อไปเดี๋ยวเราไปถ้ำดู ไปดูค้างคาวที่ถ้ำค้างคาวกันนะฮะมันจะออกมาจากถ้ำเวลาประมาณ 6 นาฬิกา 6 โมงเย็นโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณถ้ำค้างคาวแล้วนะครับรอเวลาที่ค้างคาวจะออกจากถ้ำนะครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของ ที่ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวถ้ำค้างคาวเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าค้างคาวเนี่ยจะออกช่วงนี้จะออกมาประมาณ 5 โมง 17:30 น.นะครับโดยประมาณตอนนี้กำลังรออยู่นะฮะใกล้เวลาที่มันจะออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ฝูงค้างคาวเริ่มทยอยออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพยายามซูม กล้องให้เห็นชัดๆใกล้ๆนะครับ ออกมาแล้วนะฮะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับแต่เสียดายมันที่ เห็นไม่ค่อยชัดดูไกลๆต้องซูมกล้องใกล้ๆ ต้องซูมขยาย6 เท่าเลยนะฮะตอนนี้ เริ่มออกมาแล้วนะครับ ยิ่งซูมมากก็ภาพก็จะยิ่งแตกนะฮะ ทยอยบินออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ออกมาเป็นสายเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนกล้องไปถ่ายใกล้ๆนะฮะ
เอามานี่เร็ว เอามาแม่อุ้ม นี่แม่อยู่นี่ มีเป็นล้านๆอ่ะ เออ ข้างในคงใหญ่มากนะถ้ามันคงมืดมากก็ใหญ่มาก
อันนี้ก็ดูฝูงค้างคาวอีกมุมหนึ่งนะครับที่บินออกจากถ้ำนะฮะ เป็นสายสวยงามมากนะครับ ฝูงค้างคาวจาก ถ้ำภูผาม่านนะครับ ครับเราขอจบคลิปนี้ด้วยการบินฝูงค้างคาวเป็นสายเป็นฝูงอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับกับช่อง salmon-zaa Channel นะครับ คลิปต่อไปเราจะพาเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ทุกท่านติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ